เข้าถึงประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนานั้น เราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องประเภทศาสนาดังกล่าวมา ที่เรียกว่าศาสนาที่ตายแล้วหมายความว่าศาสนาที่เคยมี ปรากฏการณ์ในอดีต มีผู้นับถือในโลกในอดีต แต่ในกาลปัจจุบันจะหาศาสนิกชนทำยายากเหลือเกินถึงมีก็เป็นอโภหาริกคล้ายๆไม่มีคือมีน้อยเต็มที รู้สึกจะไม่มีเลยหรือไม่มีเอาเลยทีเดียว ศาสนาประเภทที่ตายแล้วดังที่ว่านี้ก็ได้แต่ศาสนาโบราณของพวกกรีกและโรมัน นี่เฉพาะในยุโรปนะ ในทวีปยุโรปก็ได้แต่ศาสนาโบราณของพวกกรีกและพวกโรมัน ศาสนาโบราณของพวกกรีกและพวกโรมัน ศาสนาพวกนี้ก็มีลักษณะเป็นประเภทพหุเทวนิยมนับถือพระเจ้าประจำธรรมชาติ พระเจ้าประจำธรรมชาติในศาสนาโบราณของกรีกและโรมันนี้มีมากมายจนกระทั่งคนในกรุงโรมเองหรือคนในกรุงเอเธนหรือกรุงสปาร์ตาของกรีกเองจำชื่อพระเจ้าเหล่านี้ไม่ถูกมีมากจนจำไม่ถูกว่ามีพระเจ้ามีกี่องค์ชื่ออะไรบ้าง มีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำพังเพยพูดกันมาว่า ในกรุงเอเธนน่ะนะ มนุษย์จะหลีกพระเจ้าไม่พ้นหมายความว่าทุกหนทุกแห่งมีแต่เทวาลัยศาล สำหรับประดิษฐานเทวรูปหรือเทพีที่พวกกรีกในสมัยโน้นเขาบูชากันจึงบอกว่าในกรุงเอเธนนี่มนุษย์จะหลีกพระเจ้ากันไม่พ้น ไปที่ไหนก็เจอแต่เทวรูปบ้าง รูปเทพีบ้างมากมายก่ายกองนี่เป็นลักษณะนับถือ ศาสนาโบราณของพวกกรีกโรมันซึ่งเป็นบ่อเกิดอารยธรรมเก่าแก่ของยุโรปทั้งยุโรป ในทวีปแอฟริกาตอนเหนือก็มีประเทศอียิปต์ เป็นประเทศที่โบราณที่สุด ถ้าจะว่าแล้วชนชาติไอยิปต์หรือชนชาติอียิปต์โบราณนั้น ได้เริ่มตั้งต้นประวัติศาสตร์ราวๆ 7,000 ปีล่วงมาแล้วหรือประมาณ 5,000 ปีก่อนพุทธศก ชาติอียิปต์ก็ได้ประดิษฐานขึ้นแล้ว ในภาคเหนือของทวีปแอฟริกา พวกอียิปต์นี่ก็นับถือศาสนาโบราณแบบพหุเทวนิยม เป็นพระเจ้าประจำธรรมชาติต่างๆมากมายก่ายกองจนกระทั่งพวกราษฎรเองจำชื่อพระเจ้าไม่หวาดไหว มากมายเหลือเกิน นี่ในทวีปแอฟริกา ในเอเชียของเรา ศาสนา ที่ตายไปแล้วก็ได้แต่ศาสนาของพวก ชนชาติ อัสซีเรีย ศาสนาโบราณของชนชาติเฟนิเชียน แล้วก็ ศาสนาโบราณของชนชาติบาบิโลน ชนชาติทั้งสามชาติดังกล่าวมานี้เป็นพวกที่อยู่ในมนุษย์สกุลเซมิติก มีภูมิลำเนาและอู่แห่งความเจริญใน ดินแดนที่เรียกกันว่าเอเชียไมเนอร์ ซึ่งเป็นดินแดนที่ว่าเอเชียถ้าจะว่าแล้วก็เรียกว่าเอเชียที่เกือบจะกลายเป็นยุโรปไปก็ว่าได้เอเชียไมเนอร์แห่งนี้อยู่ใกล้ชิดกับยุโรปมาก เขาแบ่งกันออกแผนที่โลกนะ แบ่งเป็นตะวันออกไกลตะวันออกกลางตะวันออกใกล้ เนี่ยดินแดนเอเชียไมเนอร์นี่ถ้าจะว่าไปแล้วก็อาจจะอยู่ในเขตที่ว่าตะวันออกใกล้คือเกือบจะกลายเป็นตะวันตกไปแล้วนี่ ตะวันออกใกล้ที่พูดถึงสายตาชาวยุโรปมองดินแดนเอเชียไมเนอร์ปัจจุบันก็ได้แก่บริเวณที่ราบรุ่มแม่น้ำยูเฟรติสกับแม่น้ำไทกริส ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศซีเรียยอร์แดนอิรัก ปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของ3ประเทศนี้และตอนใต้ก็มีประเทศปาเลสไตน์อันเป็นประเทศใหม่ที่พวกตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ศาสนาของชนชาติเฟนิเซียนกับ ชนชาติอัสซีเรียนในบาบิโลนนี้สูญไปแล้วสูญไปพร้อมกับชนชาติเหล่านี้ได้หมดยุคไปแล้ว สูญชาติไปเลยกรีกโรมันไม่ถึงกับสูญชาติยังดำรงพงเผ่าอยู่ได้จนทุกวันนี้ แต่ว่าชนชาติอัสซีเรียนกับบาบิโลนหรือเฟนิเชียนนั้น อย่าว่าแต่ศาสนาจะไม่มีคนนับถือเลยแม้แต่ชนชาติเหล่านั้นก็ไม่มีผู้มีคนเหลืออยู่ที่จะสืบสายอารยธรรมอันดึกดำบรรพ์ของตัวไว้ได้ในปัจจุบันนี้ไม่มีเลย ล่มจมไปหมดทั้งชาติทั้งศาสนา ตอนนี้มาใกล้เข้ามาอีกคือศาสนายิว หรือศาสนายิวของพวกฮิบรู ศาสนานี้ถ้าจะว่ากันว่าโมเสส เป็นศาสดาพยากรณ์ที่สอนให้พวกยิวนับถือพระเจ้าองค์เดียวคือพระเยโฮวา ตามคัมภีร์ Old Testament ของเขา หรือตามคัมภีร์ทัลมุดของชนชาติยิว แล้ว ศาสนายิวก็มีอายุประมาณราว 6,000 ปี ราว 6,000 ปีเป็นศาสนาที่ว่า ยังยั่งยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้และยังมีชนชาติยิวนับถืออยู่เป็นกอบเป็นกำเป็นสัดเป็นส่วนอยู่ได้แต่ว่าเป็นศาสนาที่เผยแผ่คับแคบเต็มทีคือว่าถ้าจะว่าถึงชนชาติแล้วก็มีชนชาติเดียวในโลกที่นับถือศาสนายิวคือชาติยิวเท่านั้นเอง แต่ว่าน่าชมเชยไอ้ความอดทนของชนชาตินี้แม้จะล้มลุกคลุกคลานแม้จะบ้านแตกสลายขาดแม้จะถูกเขายึดบ้านยึดเมือง ล่มจมบ้านเมืองล่มจมไปแล้วระเหระหนซัดเซพเนจรไป เป็นกาฝากอาศัยในประเทศต่างๆเขาก็ยังอุตส่าห์รักษาศาสนาของบรรพบุรุษไว้ได้จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองอาศัย อิทธิพลของสหประชาชาติจึงได้จัดการให้ยิวมีประเทศเป็นสัดเป็นส่วนเป็นกอบเป็นกำกับเขาสักทีคือได้ประเทศปาเลสไตน์หรือเรียกกันว่าประเทศอิสราเอลเดี๋ยวนี้อันเป็นประเทศในทะเลทราย มีเมืองเยรูซาเล็มอยู่เป็นเมืองสำคัญ มีศาสนายิวยังอยู่ เป็นศาสนาโบราณเหมือนกันนับตั้งแต่โมเสสมาถึงปัจจุบันก็ราว 6,000 ปีนะเป็นศาสนาหนึ่ง ยังอยู่ทั้งชนชาติยังอยู่ทั้งผู้นับถือ ใกล้บ้านเราเข้ามาอีกคืออินเดียอ๋อยังไม่ถึงอิหร่านก่อนมาถัดจากยิวก็คืออิหร่าน ถัดจาก ดินแดนที่ว่าแหลมอาหรับเข้ามาก็คืออิหร่านหรือเรียกกันในสมัยก่อนว่าเปอร์เซีย ประเทศอิหร่านนั้นก็เคยมีชนชาติอารยันซึ่งเป็นเผ่าเดียวกับพวกอารยันที่อพยพเข้ามาในอินเดีย มาเป็นเจ้าของประเทศตั้งรกรากอยู่ ศาสนาโบราณของชนชาติอิหร่านในครั้งกระโน้น เรียกว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์ ศาสนาโซโรอัสเตอร์หรือเรียกกันอีกในหนึ่งว่าศาสนาปาซี ศาสนาปาซี ศาสนานี้เวลานี้มีคนนับถือไม่ถึง 300,000 คน มีเป็นชนกลุ่มน้อยมีเรียกว่าเป็นอโภหาริกถ้าจะว่าไปแล้ว มีไม่ถึง 300,000 คน แล้วก็เหลืออยู่กระร่องกระแร่งกระพ้องกระแพงเต็มที อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆตามชายเขตอินเดียทางแถบตะวันตกที่ติดกับทะเลอาหรับ ผู้ปาซีเรียกแขกปาซีแขกปาซีแล้วมีในเมืองไทยแล้วก็มีบ้างที่เข้ามา ทำหน้าที่รับจ้างเฝ้ายามในเมืองไทยแล้วก็มีเหมือนกันพวกนี้บูชาไฟเป็นพระเจ้าบูชาไฟ พวกนี้บูชาไฟกราบไหว้พระอาทิตย์แล้วก็กราบไหว้ไฟ กราบไหว้ไฟ พระเจ้าของเขามีชื่อว่าอาหุระมัสดาอาหุระมัสดานับถือพระอาหุระมัสดาเป็นพระเจ้าเป็นศาสนาประเภทเทวนิยมอีกเหมือนกัน นี่เป็นศาสนานี้ก็เลยเป็นอโภหาริกนะครับเพราะมีคนนับถือประมาณ 300,000 เท่านั้นเอง ใกล้เข้ามาอีกคืออินเดีย ศาสนาพราหมณ์ ก็เป็นศาสนาที่มีอายุประมาณ 5,000 ปี อายุ 5,000 ปีหรือ 6,000 ปีมาแล้วถ้าคิดก่อนที่ชาวอารยันจะเข้ามาในอินเดียแล้วก็ต้อง มีอายุไกลกว่านั้นราวๆ 7,000 ปี พอๆกับศาสนาดึกดำบรรพ์ของชนชาติไอยคุปต์แต่ถ้าคิดตั้งแต่ชาวอารยันมาตั้งรกรากในลุ่มแม่น้ำสินธุกคงคาในชมพูทวีปแล้วก็ราวๆ 5,000 ปีหรือประมาณ 3,000 ปีก่อนพุทธศก ถ้าจะว่าไปแล้ว ศาสนานี้ก็ ยังสามารถถ่ายทอด อารยธรรมของตนไว้ได้ กระทั่งปัจจุบันและมีประชากรจำนวนถึง 400 ล้านนับถือศาสนานี้ก็ดูว่ามากมากพอสมควรทีเดียวตั้ง 400 ล้าน แต่เพราะว่าศาสนานี้ก็ไม่สามารถที่จะไปเผยแผ่ในต่างประเทศทำให้ชนชาติอื่นทั้งชาตินับถือตาม ก็มีแต่ชาติฮินดูเท่านั้นเองที่นับถือศาสนานี้ ไม่เคยมีประเทศอื่นๆในโลกที่รับเอาศาสนานี้ไปเป็นศาสนาประจำชาติไม่มีเลย ไม่มีเลย จึงเป็นศาสนาจึงจัดอยู่ว่า อยู่ในขอบเขตเฉพาะเผยแผ่ในชมพูทวีปเท่านั้นเองแต่ขนาดชมพูทวีปก็เข้าไปตั้ง400 ล้านแล้ว ถัดจากศาสนาพราหมณ์ก็เข้าไปในเมืองจีน ในเมืองจีนก่อนที่พุทธศาสนาจะแพร่หลายเข้าไป จีนเขาก็มี นักปรัชญาเมธีอย่างขงจื้อหรือเล่าจื้อเป็นผู้สร้างหลักปรัชญาสั่งสอนอบรมจิตใจประชากรชาวจีนร่วมยุคพุทธสมัย ทั้งขงจื้อกับเล่าจื้อนั้นไม่ได้ตั้งเป็นรูปศาสนาขึ้น เพียงแต่ประกาศตนเป็นเจ้าลัทธิไม่ถึงกับเป็นศาสนาแต่เป็นลัทธิ คือไม่มีขบวนการของสาวกหรือสาวิกาไม่ได้บัญญัติขบวนการสาวกสาวิกาหรือวินัย หรือจารีตหรือขนบธรรมเนียมเป็นข้อบังคับเป็นศีลเป็นวินัยที่จะต้องให้ศาสนิกชนหรือผู้รับโอวาทในศาสนานั้นประพฤติปฏิบัติ เป็นเพียงแต่นักปรัชญาเมธีแล้วก็เป็นปรัชญาเมธีชนิดที่เรียกว่า สอนคู่กันกับระบบจริยศาสตร์ทางการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเป็นเจ้าลัทธิแท้ ชนชาติจีนในสมัยโบราณถ้าจะมีศาสนานั้นก็เป็นประเภทพหุเทวนิยม คือว่าพระเจ้าประจำธรรมชาติเช่นเดียวกับชนชาติโบราณอื่นๆในโลกทั่วไป ขงจื้อกับเล่าจื้อไม่ถือเป็นศาสนาถือเป็นเพียงลัทธิ ทั้งขงจื้อกับเล่าจื้อนั้นปัจจุบันนี้ก็ไม่มีสาวกหรือสถาบันที่จะเป็นผู้เผยแผ่คำสั่งสอนยั่งยืนสืบทอดมาถึงทุกวันนี้ไม่มี เป็นเพียงแต่ปรัชญาอันหนึ่งที่ใครจะพอใจก็ศึกษาเป็นการส่วนตัวและก็ปฏิบัติเป็นการส่วนตัว ไม่มีสถาบัน เผยแผ่ศาสนาไม่มีหรือเผยแผ่ลัทธิ เราก็ไปสงเคราะห์เป็นศาสนาล่ะ ถัดจากจีนเข้าไปก็ญี่ปุ่น นี่เรียกว่าศาสนาประจำชาติเขาแต่ก่อนที่พุทธศาสนาจะแพร่เข้าไปคือศาสนาชินโต คำว่าชินโตแปลว่าวิถีของสวรรค์หรือวิถีของพระเจ้า หรือวิถีแห่งความบริสุทธิ์ชินโตนะแปลว่าวิถีแห่งความบริสุทธิ์ ถ้าจะแปลกันอย่างใช้ศัพท์แสงบาลีก็คือตรงกับคำว่าวิสุทธิมรรคนั่นแหละชินโตศาสนานี้ก็เป็นศาสนาที่ ประเภท พหุเทวนิยมประจำธรรมชาติอีกแต่ก็มีบูชาพระเจ้าที่เป็นเทวาดิเทพอยู่องค์หนึ่งพระเจ้าผู้นี้ก็คือผู้หญิงแต่ พระเจ้าผู้หญิงซึ่งเป็นพระอาทิตย์ของศาสนาชินโตนั้นแตกต่างกับพระอาทิตย์ในศาสนาพราหมณ์หรือพระอาทิตย์ในศาสนาของพวกอียิปต์หรือพระอาทิตย์ในศาสนาของชนชาติกรีกหรือกับโรมันหรือพระอาทิตย์ของชนชาติอินเดียแดง คือว่าพระอาทิตย์ในชนชาติอื่นน่ะล้วนเป็นผู้ชาย พระอาทิตย์ของญี่ปุ่นนั้นเป็นผู้หญิง ชื่อว่าเทพีอมาเตระสุ เทพีอมาเตระสุ เป็นผู้หญิง เป็นเทวาดิเทพีเทวาดิเทพเป็นประธานของพระเจ้าทั้งปวง นี่ศาสนาชินโต ศาสนาชินโตก็ไม่ได้บัญญัติวินัยหรือว่าหลักจริยศาสตร์อะไรแน่นอนลงไปสักแต่ว่าให้คนมาบูชากราบไหว้และทำพิธีสังเวย พระเจ้าเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้เป็นศาสนาเป็นกอบเป็นกำอะไรนักหนาอะไร ต่อจากเอเชียเราข้าม มหาสมุทรแปซิฟิก ไปอเมริกา อเมริกาเหนืออเมริกาใต้สองทวีปนี้ ทั้งสองทวีปนี้ ในสมัยโบราณ ก่อนที่ฝรั่งจะเข้าไปตั้งรกรากอยู่ ได้มีชนชาติที่เป็นเจ้าของถิ่น ครอบครองชนชาตินี้เฉพาะในอเมริกาเหนือในประเทศเม็กซิโกปัจจุบันนี้มีชนชาติอินเดียแดงเผ่ามายาเป็นเจ้าของ ในอเมริกาใต้ในแถบภูเขาแอตลิสในประเทศชิลีเปรู นิคารากัว แล้วก็บราซิล ประเทศเหล่านี้ ได้มีชนชาติอินเดียแดงอีกเผ่าหนึ่งเป็นเผ่าใหญ่เรียกว่าเผ่าอินคาเป็นเจ้าของครอบครอง ชนชาติอินเดียแดงเผ่ามายาในประเทศเม็กซิโกก็ดีชนชาติอินเดียแดงเผ่าอินคาในทวีปอเมริกาใต้ก็ดี เป็นผู้สร้างสรรค์อารยธรรมอันเก่าแก่ของทวีปสองทวีปนี้ไม่ใช่ชนชาติป่าเถื่อน เป็นผู้ที่มีความบรรลุความเจริญแล้วอย่างสูงกระทั่งสามารถทำชลประทานบนเทือกภูเขาสูงได้ คดน้ำขึ้นภูเขาได้คนป่าทำอย่างนั้นไม่ได้นอกจากคนที่มีผ่านวิศวกรรมโยธาอย่างดีแล้วรู้จักวิชาทางวิศวกรรมโยธาอย่างดีแล้วจึงสามารถสร้างเขื่อนน้ำและก็คดน้ำขึ้นภูเขาสูงได้ นอกจากนี้ยังสามารถเจาะภูเขาทั้งลูกให้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นปราสาท อินเดียแดงพวกนี้ก็เคารพบูชาพระอาทิตย์เป็นพระเจ้าอีกเหมือนกัน ไหว้พระอาทิตย์ไหว้ไฟ แล้วก็นับถือพระเจ้าศาสนาเป็นประเทศเทวนิยมมีนักบวชมีปุโรหิตสำหรับเซ่นสังเวย แต่ก็ ศาสนาของพวกมายาก็ดีพวกอินคาก็ดี เวลานี้ก็ไม่มีผู้นับถือแล้วสูญไปหมดแล้วตายไปพร้อมกับความเจริญของชนชาติทั้งสองนี้ หมดไม่มีเหลือหลอเป็นศาสนาที่ตายแล้ว ต่อมาก็คือพุทธศาสนาและศาสนาเชน ในอินเดีย พุทธศาสนาไม่เคยเป็นศาสนาที่ตายแล้ว เพราะยังมีคนนับถือหลายประเทศสืบทอดมากระทั่งปัจจุบันนี้ ศาสนาเชน มีคนนับถือประมาณ6 ล้านคนความจริงศาสนาเชนเนี่ย เป็นคู่แข่งสำคัญกับพุทธศาสนาพระศาสดาของเชนคือท่านนิครนนาตบุตรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ครูทั้ง6องค์หนึ่งนั่น เป็นผู้ที่มีชีวิตร่วมยุคกับพระพุทธเจ้าและประกาศศาสนาในสถานที่เดียวกันมีลีลาชีวิตคล้ายคลึงกันคือว่าได้ผ่านชีวิตทางโลกมาแล้วมีมเหสีแล้วเกิดในวรรณะกษัตริย์ด้วยกัน พระมหาวีระหรือนิครนนาตบุตรนั้นเกิดในวรรณะกษัตริย์เมืองเวสาลีในเป็นลิชวีวงศ์เป็นกษัตริย์ลิชวีแล้วก็ออกบวชเมื่อมีครอบครัวเบื่อหน่ายแล้วก็ออกบวชแล้วก็บำเพ็ญทุกขกรกิริยามาเรื่อยเชียวกระทั่งที่สุดถือว่าเป็นอรหันต์เป็นสัพพัญญู แล้วก็ตั้งบัญญัติศาสนาขึ้นสอนสาวก อยู่ใกล้ๆกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนพวกนี้ก็ เพื่อนอยู่แถวนั้นประกาศศาสนาในใกล้เคียงกันบางครั้งถึงกับอยู่ในอารามเดียวกันน่ะ เช่นในปาวาริกกัมพวัน เนี่ยบางครั้งอยู่ในสวนเดียวกันแต่ประหลาดเหลือเกิน ทั้งพระพุทธองค์กับนิโครนาตบุตรไม่เคยปะหน้ากันจังๆสักคราวหนึ่งเลยไม่ปรากฏเลยทั้งในคัมภีร์พุทธศาสนาทั้งในคัมภีร์ของศาสนาเชนไม่ได้มีข้อความหรือบันทึกที่กล่าวถึงว่าพระพุทธเจ้าได้พบปะสนทนากับ จอมศาสดาในศาสนานี้สักครั้งหนึ่งเลย ศาสนาเชนไม่ใช่นิโครนาตบุตรเป็นผู้บัญญัติ ผู้บัญญัติศาสนาเชนชื่อว่าฤาษีฤษภะ ฤาษีฤษภะเป็นคนมีชีวิตก่อนพุทธกาล บัญญัติศาสนานี้ขึ้นนิโครนาตบุตรเป็นเพียงแต่เป็นผู้มาประกาศให้แพร่หลายออกไป เป็นผู้มาประกาศให้แพร่หลายออกไปให้เจริญขึ้น ศาสนานี้เวลานี้มีคนนับถือในอินเดียประมาณ6 ล้าน แล้วก็เนื่องจากว่าคน6 ล้านเนี่ยที่นับถือเชนเนี่ย โดยมากเป็นพวกพ่อค้าเป็นคหบดีร่ำรวยมีเงินทองมาก พวกนี้ก็สามารถสร้างวัดวาอารามในเทวาลัยบูชาศาสดาเชนเขาด้วยหินอ่อนสวยงาม ถ้าจะว่าเกี่ยวกับโบสถ์ในศาสนาต่างๆในอินเดียแล้วไม่มีโบสถ์ศาสนาไหนสู้โบสถ์ศาสนาเชนได้ในด้านความสวยงามความสะอาด และ ความแกะสลักเสลาอย่างวิจิตรพิสดารเชนเขานำหน้าในเรื่องนี้ ทั้งสะอาดทั้งสวยงาม ทั้งมีค่าเพราะหินอ่อนนี่ทั้งหินอ่อนทั้งหลังพื้นก็หินอ่อนอะไรหินอ่อนหมดแกะสลักเสลางดงามทีเดียวโบสถ์เชน นี่เป็นเรื่อง ประวัติศาสนาย่อๆนะฮะทั่วโลกพูดกันอย่างย่อๆมีมาอย่างนี้ แต่นี่ เขานักปราชญ์ก็ยังบัญญัติว่าศาสนาที่เป็นโลกศาสนาอีก ศาสนาที่ไม่เป็นโลกศาสนาพวกหนึ่งที่เป็นโลกศาสนาพวกหนึ่ง ศาสนาที่เป็นโลกศาสนาเนี่ย ก็คือพุทธ คริสต์ อิสลาม สามศาสนานี้เป็นโลกศาสนา ศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ศาสนาเชน ศาสนายิว ไม่ใช่โลกศาสนาหรือศาสนาชินโตไม่ใช่โลกศาสนา ไม่ใช่โลกศาสนา ศาสนา ยิวเป็นบ่อเกิดของศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม ก็จำง่ายๆ เยซูก็เอาคติธรรมในศาสนายิว ไปขยับขยายเพิ่มเติม แล้วก็ตัวเยซูเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งศาสนาใหม่ ยังถือตัวเป็นผู้นับถือศาสนายิวอยู่ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นผู้ประดิษฐานศาสนาใหม่ ศาสนาคริสต์เพิ่งจะมากลายเป็นศาสนาคริสต์ หลังพระเยซูตายแล้วโดยลูกศิษย์ของพระเยซูชื่อเซนตอน เป็นผู้ตั้ง ศาสนานี้ขึ้นฉีกออกจากศาสนายิวเป็นชิ้นภาพแผ่นไทยเลยเด็ดขาด ไม่มีการที่จะมาร่วมสังฆกรรมกันได้เด็ดขาดกันแล้ว เป็นฝีมือของเซนตอน ซึ่งเป็นสาวกสำคัญคนหนึ่งของเยซู ได้นำศาสนาคริสเตียนไปประดิษฐานในยุโรปทำให้ศาสนานี้กลายเป็นศาสนาของฝรั่งมังค่าไป ส่วนศาสนาอิสลามนั้นเกิดหลังศาสนาคริสเตียนประมาณ500 ปีจำง่ายๆนะครับว่าพระเยซูตั้งศาสนาคริสเตียนขึ้นหลังพุทธเจ้านิพพานประมาณ500 ปีเศษ ส่วนพระมหัมมัดตั้งศาสนาอิสลามขึ้นหลังพระพุทธเจ้านิพพานแล้วประมาณ1,000 ปีเศษเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าพระมหัมมัดตั้งศาสนาอิสลามขึ้นหลังเยซู500 ปีเศษเนี่ยเราจำง่ายๆอย่างเงี้ยว่าพุทธศตวรรษที่5เกิดศาสนาคริสต์พุทธศตวรรษที่10เกิดศาสนาอิสลามเอาเลข5เป็นเกณฑ์ อย่างละ5อย่างละ5เว้น500 ปีก็เกิดศาสนาหนึ่งเว้น500 ปีก็เกิดศาสนาหนึ่ง พระมูฮัมหมัดเมื่อตั้งศาสนาอิสลามขึ้นนั้นก็ไม่ได้โจมตีศาสนาคริสต์กลับยกย่องพระเยซูกับโมเสสซึ่งเป็นศาสดาของยิวหรือศาสดาของพวกคริสเตียน ในฐานะเป็นนบีเหมือนกันเป็นศาสดาพยากรณ์ในศาสนามุสลิมเหมือนกัน พวกมุสลิมเรียกพระเยซูว่าอีซาเรียกอีซาเรียกอีซา เรียกถือเป็นศาสดาพยากรณ์ แต่ถ้าหากว่าถือศาสนาคริสเตียนกับศาสนายิวเป็นศาสดาพยากรณ์แล้วทำไมพระมหัมมัดจะตั้งศาสนาอิสลามขึ้นใหม่ทำไม เขาก็แก้ว่า พระอัลลอฮ์ของศาสนาอิสลามน่ะเป็นองค์เดียวกับพระยะโฮวาของศาสนาคริสต์ และเป็นพระเจ้าองค์เดียวกับพวกศาสนายิวนะตกลงว่ายิวคริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกัน เนี่ยคือพระยะโฮวาเนี่ยองค์เดียวกันแต่มาเรียกชื่อต่างๆกันเช่นอิสลามเนี่ยเป็นอัลลอฮ์ ซึ่งใครเราเรียกกันว่าอาลาพระอาลาเนี่ย คืออัลลอฮ์เท่าไหร่ พระอามัดถือว่า คำสั่งสอนของ พระอัลลอฮ์น่ะมาสมบูรณ์ในสมัยพระมหามัด พระมหามัดเป็นผู้ถ่ายทอดคำสั่งสอนอันสมบูรณ์จากพระผู้เป็นเจ้า ส่วนนบีอื่นๆนั้นน่ะแม้จะถ่ายทอดก็ยังไม่สมบูรณ์สู้พระมหามัดไม่ได้และหลังจากพระมหามัดไปแล้วไม่มีใครจะมาถ่ายทอดอีกแล้วเพราะทุกสิ่งมาสมบูรณ์ในสมัยพระมหามัด เพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามจึงได้แยกแตกต่างไปจากศาสนาคริสเตียนอีกศาสนาหนึ่งทั้งที่ยอมรับฐานะพระเยซูกับโมเสสในศาสนายิวว่าเป็นมุนีของเขาเป็นอดีตมุนีของเขาเหมือนกัน นี่ ทีนี้ที่จัดเป็นโลกศาสนาน่ะก็เอาข้อที่ว่า ศาสนาใด มีชนชาติอื่นนับถือ ศาสนานั้นเป็นโลกศาสนาชนชาติอื่นหมายถึงว่าส่วนมากนะไม่ใช่ว่ามีชนชาติอื่นเพียง5-6 คนหรือ2-3 คนนับถือก็กลายเป็นโลกศาสนาไม่ใช่ ต้องชนชาติอื่น ส่วนมากนับถือ ศาสนานั้นเป็นโลกศาสนาโลกศาสนาเวลานี้จึงมีเพียง3ศาสนาเท่านั้นเองพุทธคริสต์อิสลาม ศาสนาฮินดูแม้จะมีคนนับถือถึง400ล้านแต่ว่านอกจากอินเดียแล้วไม่มีใครนับถือเนี่ยอย่างเมืองไทยเราจะถือว่าคนไทยถือฮินดูไม่ได้ เราไม่ได้ถือฮินดูเป็นศาสนาประจำชาติถึงแม้จะมีพราหมณ์ในราชพิธีเราก็ถือว่าพราหมณ์เหล่านี้เป็นเพียงแต่ทำหน้าที่คล้ายๆเป็นเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานนั่นเองไม่ได้ถือเป็นนักบวชเป็นทักขิไณยบุคคล เราคนไทยไม่ได้เห็นพราหมณ์เป็นทักขิไณยบุคคลถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่พิธีคล้ายๆเป็นโหรประเภทโหรอย่างนี้แหละทำหน้าที่สะเดาะเคราะห์อย่างเป็นหมอไสยศาสตร์ประเภทนี้ เส้นสวงบัตรพลีไปอะไรต่างๆไปไม่ได้เคารพในฐานะเป็นทักขิไณยะ เราไม่ได้ทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมต่อพราหมณ์เหล่านี้ นี่ จึงไม่ได้ถือว่าไทยนับถือพราหมณ์ไม่ใช่ ศาสนาพราหมณ์จึงไม่ใช่เป็นโลกศาสนา ทั้งๆที่มีคนนับถือถึง400ล้าน ส่วนศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นโลกศาสนาเพราะมีคนนับถือหลายชาติ หลายชาติหลายภาษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบเอเชียอาคเนย์กับเอเชียตะวันออกไกลเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่ในชาติต่างๆก็เป็นพุทธทั้งนั้นตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ศาสนาอิสลามมีคนนับถือก็มากมาย เวลานี้เขาบอกว่ามีคนนับถือศาสนาอิสลามทั่วโลก ก็เข้าไปตั้งประมาณตั้ง600กว่าล้านแล้วทั่วโลกมีหลายชาติถ้าว่าตามธงในสหประชาชาติก็เข้าไปตั้งเกือบ40ชาติแล้วมั้งนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยมากมายก่ายกองนี่ ส่วนศาสนาคริสเตียนนะไม่ต้องพูดถึงละทุกหัวระแหงเลยแทรกซึมไปหมดมีหมดแต่ว่าชาติที่นับถือเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยก็มียุโรปทั้งยุโรป อเมริกาทั้งทวีปออสเตรเลียทั้งทวีป นี่เขาก็เป็นโลกเขาก็พูดได้อย่าง ภาคภูมิว่าเขาเป็นโลกศาสนาเหมือนกัน แต่ว่ามันขำที่เมื่อคราวฉลอง 25 ศตวรรษ ในประเทศอินเดียพุทธชยันตีรัฐบาลอินเดียจัดงานฉลองขึ้น พวกศาสนาเชนเขา ร้องแรกแหกกระเชอไม่ยอมเขาบอกว่ารัฐบาลเนรูนี่ลำเอียงเข้าข้างพุทธศาสนามาก ทำไมจะไม่จัดวันฉลองมหาวีระชยันตีบ้างล่ะ ทั้งที่มหาวีระวิโคนาตบุตรน่ะเกิดร่วมพุทธสมัยพุทธกาลและเป็นศาสนาสำคัญของอินเดียมาแต่โบราณเหมือนกันทำไมรัฐบาลอินเดียจำเพาะเจาะจงมาฉลองพุทธชยันตีทำไมไม่จัดมหาวีระชยันตีบ้าง เนรูตอบกลับไปบอกว่าศาสนาของท่านนั้นไม่ได้เป็นโลกศาสนานี่ คือไม่มีชนชาติอื่นที่นับถือนอกจากชนชาติอินเดียบางกลุ่มที่นับถือศาสนานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลอินเดียเสียใจ จัดฉลองให้เป็นการใหญ่โตเป็นทางการกระเริกอย่างพุทธศาสนาไม่ได้ ศาสนาพุทธอยู่ในฐานะเป็นโลกศาสนาถ้ารัฐบาลเนรูไม่จัดการฉลองพุทธชยันตีแล้วรัฐบาลอินเดียต้องถูกตำหนิจากชนชาติต่างๆทั่วโลกในฐานะอินเดียเป็นปิตุภูมิของพระพุทธเจ้าแล้วทอดทิ้งไม่เห็นความสำคัญของวัน 25 ศตวรรษเพราะฉะนั้นจึง สมควรแล้วทุกประการที่รัฐบาลอินเดียจะจัดการฉลองพุทธชยันตีเป็นการเอิกเกริกทั่วประเทศเขาฉลองตลอดปีนะเขาฉลอง7 วันเลิกของเขาฉลองแต่ต้นปียันสิ้นปีเลยทุกเมืองทุกปีฉลองตลอดปีเลยเพราะอินเดียกว้างเหลือเกินวนเวียนฉลองกันตลอดตามมณฑลต่างๆสำคัญสำคัญเนี่ยจะฉลองหมด นี่เขาฉลองกันจริงจัง รัฐบาลอินเดียนะไม่ได้เป็นพุทธฮินดูทั้งนั้น แต่เขาต้องฉลองพุทธยันตีในฐานะที่พระพุทธเจ้าเป็นชาวอินเดียนำเกียรติภูมิมาสู่อินเดีย นี่เขาไม่ได้ฉลองในฐานะเป็นศาสดาแต่ฉลองในฐานะว่าเป็นอัจฉริยะมหาบุรุษยิ่งใหญ่ของชมพูทวีปที่นำเกียรติภูมิอันยิ่งใหญ่มาสู่ชมพูทวีป เขาจึงผ่านญัตติในโลกสภาสภาผู้แทนอินเดียน่ะเขาไม่เรียกว่าสภาผู้แทนเขาเรียกว่าโลกสภาสภาของโลกก็ควรอยู่เพราะอินเดียมันใหญ่โตเหลือเกิน ผู้แทนราษฎรตั้ง400 กว่า หรือเป็นโลกสภาลงมติเป็นเอกฉันท์ผ่านงบประมาณชิ้นนี้เลย อินเดียอันนี้ก็เป็นชัยชนะของพุทธศาสนาที่กลับมาสู่อินเดียอีกวาระหนึ่งหลังจากได้ดับสูญไปแล้วตั้ง8 ศตวรรษ นี่หนึ่งเป็นนี่เป็นโลกศาสนาชินโตไม่ใช่โลกศาสนาเพราะนับถือกันเฉพาะในญี่ปุ่น นอกจากญี่ปุ่นแล้วไม่มีใครนับถือศาสนาชินโต ศาสนายิวก็เฉพาะพวกยิวอื่นจากพวกยิวก็ไม่มีชาติใดนับถือ ไม่มี เพราะฉะนั้นโลกศาสนาก็มีเพียง3ตอนนี้ตามสถิติ เขาบอกว่าคริสเตียนทั่วโลกมีอยู่800 ล้าน ทั้งโรมันคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์กับกรีกออร์โธดอกซ์ และก็นิกายอังกฤษนิกายอื่นๆปลีกย่อยศาสนาคริสต์มีนิกายแยกมาเกือบ300 นิกายแล้วมั้งศาสนาคริสต์เนี่ยเฉพาะในอเมริกาตั้ง100 กว่านิกายเข้าไปแล้ว ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่มีนิกายมากที่สุดในโลก นิกาย เนี่ยเฉพาะในอเมริกาตั้ง100 กว่านะศาสนาคริสต์ในอเมริกานะ100 กว่านิกายเข้าไปแล้วนะ เนี่ยและในยุโรปอีกบวกเบ็ดเสร็จแล้วทั้งเก่าทั้งใหม่ รวบยอดแล้วประมาณ300 นิกายศาสนาคริสเตียนแต่นิกายใหญ่ๆก็มี3คือโรมันคาทอลิก1โปรเตสแตนต์1และก็กรีกออร์โธดอกซ์1 สามนิกาย และนอกนั้นเป็นอนุนิกายสาขาแยกมาจากสามนิกายใหญ่นี้มากมายก่ายกองจำชื่อกันไม่หวาดไม่ไหวนะ ส่วนศาสนาอิสลามนั้น มีนิกายมากเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าคริสต์ นิกายใหญ่ๆก็มี2นิกายซุนนีกับนิกายชีเอ เป็นนิกายใหญ่แล้วนอกนั้นก็เป็นอนุนิกายแยกออกมา แล้วก็มาพุทธศาสนา พุทธศาสนาถ้ารวมนิกายแล้วก็มากมายหลายสิบ เข้าไปละลาตั้ง40-50 นิกายแล้วมั้งพุทธศาสนานี่ถ้าจะว่าไปแล้วก็มีละลา40-50 นิกายแต่ว่านิกายใหญ่ๆก็เป็นมหายานกับเถรวาท อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าศาสนาในโลกนี้ไม่มีศาสนาใดเลยที่จะไม่แตกแยกเป็นนิกายศาสนาใดที่ไม่มีนิกายศาสนานั้นต้องเป็นศาสนาที่ตายแล้ว นี่เป็นข้อเท็จจริงเพราะเราศึกษาประวัติศาสตร์ศาสนาแล้ว ศาสนาที่มีนิกายนะแสดงว่าศาสนานั้นเจริญก้าวหน้า เพราะว่าการที่ศาสนาใดเจริญออกไปในท้องถิ่นที่มีวัฒนธรรมประเพณีแตกต่างกันออกไปก็จำเป็นต้องปรับตัวเองให้เข้ากันได้กับรสนิยมประเพณีในสิ่งแวดล้อมอันนั้น นานๆกันไปประเพณีแตกต่างไปชนชาติแตกต่างไปเรื่องนิกายก็เป็นเงาตามตัวต้องแตกแยกไปโดยพฤตินัย อันเนี้ยเพราะฉะนั้นมองกันในแง่หนึ่งว่าศาสนาที่มีนิกายเนี่ยแสดงว่าศาสนานั้นเจริญ มองในแง่นี้นะแสดงว่าศาสนานั้นเจริญแพร่หลายไปในนานาชาติ ชาติก็มีวัฒนธรรมประเพณีไม่เหมือนกันศาสนาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมมันนั้น นานไปก็ แตกต่างไปกับเรื่องเดิมจึงให้เกิดเป็นนิกายขึ้น ศาสนาที่ไม่เคยมีนิกายเลยคือไม่เคยไปเผยแผ่ในที่อื่นเลยนอกจากที่เกิดของตัวคือไม่มีนิกายเลยนี่อันนี้เป็นข้อเท็จจริง แล้วการที่จะพยายามรวมนิกายของศาสนาน่ะยิ่งรวมกันเยอะจะต้องยิ่งแตกแยกยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงเหมือนกัน การรวมนิกายที่ไม่เคยทำสำเร็จ ไม่ว่าศาสนาไหนในโลกเป็นข้อเท็จจริง การรวมนิกายจะต้องได้ผลเกิดเป็นนิกายที่สามสมมติว่าจะรวมมหายานกับเถรวาทรวมมหายานศาสนาพุทธควรแยกนิกายรวมมหายานเถรวาทเอาละไปรวมกันละเสร็จแล้วจะได้ผลคือกลายเป็นว่ามีนิกายที่สามขึ้นมา คือหนึ่งพวกมหายานที่ไม่ยอมรวมมันก็ไม่ยอมรวมพวกหนึ่งเถรวาทก็ไม่ยอมรวมมหายานพวกหนึ่งและอีกนิกายหนึ่งเป็นพวกที่ยอมรวมเป็นสามพวก กลายเป็นสามนิกาย ยิ่งอยากจะให้รวมก็ยิ่งกลายเป็นยิ่งแตกกันมากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงของประวัติศาสตร์ทุกศาสนามีลีลามาอย่างนี้ นี่ เมื่อเราทราบคร่าวๆในหลักของประวัติศาสนา ของโลก